iOS 13 จะมาเมื่อไหร่ หลุดข้อมูลยืนยันวันที่เราจะได้เห็นมาแล้วครับ จะเป็นวันไหน เมื่อไหร่ ไปพบคำตอบกันครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ตั้งแต่ต้นปีคศ 2019 นี้ เรามีข่าวลือข่าวคาดการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับ iOS 13 ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งเครื่องในรุ่นที่รองรับ Dark Mode หน้าตาใหม่ของหน้าจอโฮมบน iPad และอีกหลากหลายเลยครับ แต่สิ่งที่เราทั้งหลายอยากรู้ก็คือ เมื่อไหร่จะออก เมื่อไหร่จะมาให้อัปเดต ตอนนี้เรามีข้อมูลหลุด ข้อมูลยืนยันที่บอกให้เรารู้แล้วว่า iOS 13 จะมาเมื่อไหร่ครับ เพราะมีข่าวว่างาน WWDC หรือ Worldwide Developer Conference ของปีคศ 2019 นี้ ซึ่งเป็นงานสัมมนาประจำปี และงานชุมนุมประจำปีของนักพัฒนาของ Apple จะจัดขึ้นในวันที่ 3-7 มิถุนายนนี้ โดยจะจัดขึ้นที่ McEnery Convention Center ในซานโฮเซ แคลิฟอร์เนีย อเมริกาครับ ในปี 2018 ที่ผ่านมา งาน WWDC จัดขึ้นในวันที่ 4-8 มิถุนายน และย้อนกลับไปในปี 2017 ก็จัดขึ้นในวันที่ 5-9 มิถุนายน และงาน WWDC ปี 2019 นี้ ก็น่าจะจัดขึ้นในสัปดาห์เดียวกันของเดือนมิถุนายนครับ โดยเว็บไซต์ Max Rumor ได้เข้าไปเช็คดูตารางการจัดงานของ McEnery Convention Center มีการยืนยันข้อมูลว่ามีการจองพื้นที่จาก Apple เอาไว้แล้วครับ แต่หลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้หลุดรั่วออกมา ก็มีการแก้ไขการแสดงข้อมูลตารางงานในวันที่ 6 ตัดข้อมูลเกี่ยวกับ Apple ออกไปแล้วครับ แล้วเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับ iOS 13 นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวที่สุดเลยครับ เพราะในแต่ละปีที่ผ่านมาในงาน WWDC บริษัท Apple จะใช้งานนี้เพื่อเผยโฉมเปิดตัว iOS รุ่นใหม่อยู่เสมอครับ เพื่อให้นักพัฒนาได้เห็นการพัฒนาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น และยังเปิดตัวเครื่องมือรุ่นใหม่ๆในการพัฒนาแอปสำหรับ iOS macOS watchOS และ tvOS เพื่อให้นักพัฒนาที่ลงทะเบียนสามารถนำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนาแอป ปรับปรุงแอป แก้ไขแอป เพื่อเพิ่มความสามารถใหม่ๆ ที่จะมาใน iOS 13 และใน OS อื่นๆ รวมถึงการปรับปรุงแอป เพื่อให้รองรับกับ iOS รุ่นใหม่อยู่เสมอนั่นเองครับ และนี่เองครับ ที่จะทำให้เราได้เห็นการเผยโฉมของ iOS 13 ในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ใน Keynote ของ Apple รวมถึงการเปิดให้ดาวน์โหลด ติดตั้งและทดสอบ iOS 13 เริ่มกันที่เวอร์ชันเบต้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนถึงปลายปีที่ Apple มักจะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับ iOS 13 นั่นเองครับ อีกประมาณ 4 เดือนข้างหน้าเราจะได้รู้กันแล้วครับ ว่าเครื่องรุ่นไหนที่รองรับ iOS 13 แล้วจะมีอะไรใหม่ มีอะไรน่าสนใจหรือไม่ อดใจรอคำตอบกันอีกนิดครับ มาเมื่อไหร่ อัปเดตข้อมูลกันได้ที่นี่ครับ เพื่อนๆอยากเห็นอยากได้คุณสมบัติอะไรใน iOS 13 กันบ้างครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ